รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการนัดพบคนดี วันนี้เป็นความโชคดีของทางรายการด้วยนะครับที่เราได้รับเกียรติจากสุภาพสตรี ที่ คนรุ่นปัจจุบันนั้น อาจจะหลงลืมไปก็ได้แต่ว่ากลายเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทย นะครับเราก็ต้องนำมาพูดนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะครับบุคคลท่านนี้ ท่านเป็นอดีตนางสาวไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับแล้วก่อนที่เราจะรู้ว่าคนไทยสาวไทยคนแรกที่ได้รับการคัดเลือกเป็นนางงามโลกหรือนางงามจักรวาลเนี่ย ก็ห่างกันตั้งสิบปี นะครับเพราะบุคคลท่านนี้เนี่ยได้เข้าประกวด Miss Universe นะครับ ก่อนที่เราจะมี Miss Universe คนแรกของประเทศไทยด้วยนะครับก็ลองคิดดูเองกันแล้วกัน แล้วท่านยังมีอายุสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาจนถึงเวลานี้ยังสดชื่นแจ่มใส นะครับจริงๆแล้ว ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ท่านประกวดนางสาวไทยเนี่ยนะครับผมยังไม่เกิดเสียด้วยซ้ำไปแต่โชคดีที่ได้มานั่งอยู่กับท่านแล้วก็ได้มีโอกาสพูดถึงประวัติวิถีชีวิตของท่านก็นับว่าเป็นความโชคดีต้องขอบพระคุณ คุณอัมรา อัศวนนท์นะครับสวัสดีครับพี่อัมราครับ
สวัสดีค่ะคุณดอน
ครับ
<laughs> ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มามีโอกาสได้ออกรายการกับคุณ
ครับ เรียกกันง่ายว่าผมก็โชคดีพี่อัมราเป็นนางสาวไทย แล้วก็เป็นนางเอกด้วยนะครับ
อ๋อเป็นนางสาวไทยตอนนั้นยังเด็กๆอายุเพิ่งเรียน
อายุสิบหก
อายุสิบหกเพิ่งเรียนจบจากมาแตเดอีวิทยาลัย
อ๋อเป็นศิษย์เก่ามาแต่
ค่ะมาแต่ค่ะค่ะ
นะอ่ะถ้าอย่างนั้นเรานับหนึ่งกันก็แล้วกันว่าเป็นคนถิ่นฐานมันเกิดที่ไหนครับ
เอ่อเกิดที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่อาชีพอะไรครับ
คุณแม่เป็นคนฝรั่งเศส
โอ้ถึงว่าไกลๆฝรั่ง
ค่ะ ค่ะแล้วคุณพ่อก็เป็นคนปากน้ำ
ฝรั่งเศสกับปากน้ำมาตอนเขา
<laughs> มาเจอกันค่ะ
มาตอนเขาเอาเรือรบจะมาปิดปากน้ำด้วยเปล่าครับ
<laughs> ไม่ใช่ คุณพ่อไปเรียนหนังสือที่ฝรั่งเศสเป็น docteur en droit ได้มาสามดีกรีค่ะเป็น docteur en droit
อ๋อ อ๋อ โอ้ได้ ปริญญาสามใบ
ค่ะ ของไทยและของฝรั่งเศสกับของอังกฤษ
อ่า อ่า
แล้วก็ไปจบที่ฝรั่งเศสไปเจอคุณแม่
โอ้โหเจอคุณแม่กัมมังทะเลวู
แล้วก็ oui ça va bien merci
บุญเจนี
<laughs> merci beaucoup
โอ้โหนี่ภาษาฝรั่งเศส
<laughs> ค่ะก็พูดฝรั่งเศสได้ตั้งแต่เด็กๆค่ะเพราะคุณแม่ก็ที่บ้านก็จะพูดภาษาฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อได้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
ก็เลยได้เป็นภาษาแรกก่อนภาษาไทยด้วยซ้ำไปฮ่าฮ่า
อ่า ก่อนภาษาไทยด้วยซ้ำนะแสดงว่าชีวิตก็ได้ไปเติบโตในฝรั่งเศสนาน
No ที่นี่เลยค่ะคุณแม่แต่งงานนะหนูเกิดที่เนี่ยค่ะที่โรงพยาบาลอะไรนะทางฝั่งธนอ่ะ
เมืองไทยเลย อ๋อ
พยาบาลอะไรอ่ะ วัด
ศิริราช
วัดศิริราช
อ๋อแล้วเรียนประถมแล้วกันนะครับที่ไหนครับ
นะคะ เอ่อตอนแรกเลยเรียนเซนต์โยเซฟค่ะ
อ่า
อ่าเพราะเซนต์โยเซฟสักพักหนึ่งมันมีสงครามมีอะไรต่ออะไร bomb แถวเอ่อแถวสาทรคุณแม่ก็ย้ายจากเซนต์โยเซฟไปอยู่มาแตเรียนมาแต่มัธยมหนึ่งถึง
อืม ครับ อ่า อ๋อ แล้วจบมาแต่ในมัธยมปลาย
อ่าค่ะแต่ว่าเขาเรียก finishing course อะค่ะมหก
ครับแล้วเรียนต่ออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
ยังไม่ต่อเลยค่ะ
เพราะว่าความสวยจึงทำให้ไม่สามารถหยุดยั้งแมวมองได้
<laughs> ไม่ใช่ เพราะว่า พอไปประกวด
อ๋อ
นางสาวไทย
อ๋อ
อ่าไปประกวดนางสาวไทยก่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะกลับไปเรียน
ครับ อืม
โรงเรียนก็บอกว่าเขามีกฎสมัยนั้น เพราะว่าสาวๆที่ไปประกวดเนี่ยค่ะใจแตก
อ๋อ อืม ฮะ
ไม่มีสมองที่จะมานั่งเรียนหนังสือทำการบ้าน
ใจแตกเนี่ยหมายถึงว่ามัวแต่คิดถึงความสวยความงามในโลกศิวิไล
ประมาณนั้น
ไม่ใช่ว่าใจแตกแบบไปทำตัวเหลวไหลไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่หมายความว่าใจแตกที่ว่าเอ้ยต้องมานั่งทำการบ้านต้องมาอะไรเขาเป็นกฎสมัยนั้นนะคะ
อ๋อ อ๋อห้ามไม่ให้ยุ่ง
ถ้าใครออกจากยิ่งมาแต่ดีเขาก็เข้มงวดอยู่แล้วด้วย
เหมือนกับว่าอยู่มาแต่ตอนนั้นคุณต้องอยู่ในทางธรรมถ้าคุณออกไปข้างนอกแบบนั้นคุณไปทางโลกแล้ว
ก็อยู่อยู่ทำ ถ้าไปประกวดก็ไม่ได้ไม่ได้ไปทางไม่ดีนะหมายความว่าตอนประกวดนี่คุณพ่อคุณแม่เขาก็คุมอยู่
อ๋อ อายุสิบหกนะครับ
ค่ะก็มันเป็นแบบเหมือนฝรั่งอ่ะคือมันรูปร่างมันจะออกสาวกว่า
อ่า อ่า
ธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วก็
ก็พูดได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีลักษณะงดงามมาก
ไม่งามอ่ะก็แบบว่าแปลกกว่าคนอื่นอ่ะ
เหรอ ฝรั่งเห็น you are so wonderful ประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
No ฝรั่งบอกว่า you are so short
อ๋อเหรอ
<laughs> ตัวเตี้ย
อ๋อตัวไม่สูงมากตอนนั้น
อ่าไม่มาก็ร้อยตอนนั้นไปประกวดก็ร้อยห้าสิบแปด
แล้วใครเป็นคนดึงเชิญเข้าไปในวงการประกวดนางงาม
อ๋อที่แรกเลยก็เรียนเรียนหนังสืออยู่แล้วทีนี้คุณพ่อก็มีเพื่อนมาที่บ้านนะคะ
ฮะ
ท่านเป็นรัฐมนตรีรู้สึกกระทรวงเกษตรยังไงฮะจำชื่อไม่ได้แล้วล่ะ
อืม อ๋อ ครับ
เพราะป่านนี้ท่านไปไหนต่อไหนแล้ว
ครับ
นั่นก็บอกว่าเออเอาอย่างนี้ไหมเอออยากให้ลูกสาวเธอนี่มันน่ารักนะให้เข้าประกวดได้ไหม
อืม ครับ
โอ้ยคุณพ่อบอกโนไม่เอาเพราะว่าสมัยก่อนคนดีๆก็ไม่ให้ลูกสาวเข้าไปประกวด
อืม ใช่ครับอืม
เขาบอกเขาจะยกไอ้ระดับนางสาวไทยว่ามีลูกทีนี้คุณแม่เป็นฝรั่งว่าอ้าวถ้าเขามีโอกาสทำไมไม่ให้โอกาสลูกคุณแม่ก็บอกว่าอ้าวเป็นเป็นโอกาสของเขานะอย่างเงี้ยแล้วคุณพ่อโอ้ไม่ดีนะบอกว่า
ครับ อ่า อ่า ถ้าคุณแม่มองว่าไม่เป็นไร flexible หน่อยอ่ายืดหยุ่นได้
อ่าใช่สมัยแบบฝรั่งอย่างเงี้ยฮะก็เลยก็เลยได้ไปประกวดนางสาวไทย
อืมนะ อ่า ครับ
ก็ก็ได้ก็ได้ลงมาได้รองอันดับสาม
คุณ ได้รองอันดับสาม
อ่า
นางสาวไทยนะ
อ่าคนสุดท้ายเลยค่ะจำได้ว่าเบอร์สิบ
อ๋อ ครับ
แหมพอเขาเรียกเบอร์สิบเฮ้ยได้ด้วยหรือเนี่ยจริงหรือเปล่าอุ้ย
ครับ อืม
เกือบตกกระได
ตกลงเป็นรองนางสาวไทยนะ
<laughs> ค่ะเป็นรองนางสาวไทยค่ะ
ปีก็ยังโอเคนะครับ
อ่าก็ยังได้ตำแหน่ง
หนึ่งในสามก็ยังดีกว่าหนึ่งในสิบ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ แล้วเมื่อได้นางสาวไทยส่วนมากในยุคนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนจะมีงานเข้ามาเยอะถ้าเป็นดาราก็ต้องดูว่าได้รับรางวัลตุ๊กตาทองกี่รางวัลอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
ดังนี้พี่อมราเนี่ยมีพื้นฐานจากการเป็นนางสาวไทยมาแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
รองนางสาวไทยว่างั้นเถอะ
อ๋อเดี๋ยวขอเบรกนิดนึง
ได้
พอได้นางสาวไทยปุ๊บเขาก็จะประกาศเลยว่านางสาวไทยได้ห้าหมื่นบาทสมัยนั้นเยอะนะ
โอ้เยอะนะ
รองนางสาวไทยได้หนึ่งหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาทตอนนั้นก็เหมือน
ไม่ใช่สำหรับตัวนางสาวไทยแต่ของรองเนี่ยได้หมื่นหนึ่งทีนี้คุณพ่อท่านก็เลยประกาศรางวัลของนางสาวอัมราอัศวนนท์เนี่ยนะห้าพันให้กับการกุศลคือให้กับเด็กปัญญาอ่อนอีกห้าพันให้กับตาบอด
อ๋อ อ่า อ๋อ อ๋อ โอ้ยได้ใจกรรมการเลย
โอ้โห เราก็เสียดายอ่ะ <laughs> ไม่
อ๋อ <laughs> เป็นซะงั้น อืม
แต่แต่เราก็ภูมิใจที่ว่าเราได้ทำบุญ
ครับ
เงินชิ้นแรกที่ได้ด้วยตัวเองนี่เอาไปให้การกุศลมันทำให้อัมราเนี่ยสบายทุกวันนี้
อ่า เป็นบุญที่คนอื่นช่วยคิดให้หรือว่าคิดเองครับ
คุณพ่อคิดให้
คุณพ่อคิดให้
ก็เรางงอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็ดีใจภูมิใจว่าตัวเองเอาลูกสาวมาประกวดไม่ได้หวังจะได้เงินค่ะ
อ๋อ อ่า ครับจริงๆแล้วคุณพ่อก็น่าจะหัวสมัยใหม่นะ คุณพ่ออาชีพอะไรครับ
คุณพ่อเป็นนายธนาคารค่ะ
ถึงว่า มีการศึกษาดีในยุคนั้นเป็นนายธนาคารได้
<laughs> ค่ะค่ะท่านเคยเป็นอธิบดีกรมที่ดินก่อนค่ะ
โอ้ ถึงว่า
ค่ะ
อธิบดีกรมที่ดินในยุคนั้นนี่ไม่จนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ท่านไม่มีท่านมีที่ปากน้ำท่านไม่ยุ่งเรื่องที่ดินเลย
อ่า
คือมีคืออยู่กับที่ดินจนตัวเองไม่มีที่ดินมีแต่ที่ปากน้ำอย่างเดียว
ครับ ไม่เป็นไรมีลูกสาวน่ารัก ลูกสาวเก่งก็โอเค ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นนายธนาคาร ดังนั้น หนึ่งหมื่น บาทก็ไม่จำเป็นบริจาคก็ชอบแล้ว
นั่นน่ะก็รู้สึกภูมิใจที่ท่านตัดสินใจถูกแต่ท่านไม่ได้บอกเลยนะท่านตัดสินใจตอนที่เขาประกาศได้รอง
อ่าภูมิใจไม่เคยเสียใจเลยครับ คุณพ่อห่วงไหม
หวงพอสมควร
หัวโบราณไหม
โบราณ
ย้ำนักย้ำหนาเลยมีลูกสาวเนี่ย บอกว่าลูกอย่าทำอะไร
ย้ำนักย้ำหนา อ่าบอกว่า เอ่ออะไรไม่อยากให้ตอนที่ไปเริ่มที่จะไปประกวดมิส ยูนิเวิร์สกลับมาปุ๊บอย่างเงี้ยพอคนมาให้เล่นหนังเนี่ยท่านก็
อ่า
against เลย
เหรอ ต่อต้านเลยนะ
ต่อต้านบอกว่าอืม
ไม่ได้เลย อย่านะลูก
ไป อ่าไปทำไมเราไม่ได้จนนะ
อ่า
บอกแหมก็อยากเล่นเนาะเพราะว่าเราอยากไม่รู้ว่ามันดวงจะเป็นดาราหรืออะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้ว
อ่า อ่า
ผู้ใหญ่ก็เจ้าของอ่าปริศนานวนวนิยายเรื่องปริศนานะคะเขาก็มาบอกว่าคนที่จะเป็นปริศนาคนแรกเนี่ยก็ต้องให้อัมรานี่แสดง
ครับ อ่า อืม
เพราะว่าถ้าเป็นสาวที่กลับมาจากต่างประเทศในนวนิยายนะ
อ๋อ ห้า
ต้องเก่งต้องใส่กางเกงขาสั้นต้องขาสวยต้องอะไรท่านก็เลยเน้นบอกว่าถ้าเผื่อไม่ให้อัมราแสดงก็จะไม่ให้ทำเป็นหนังออกมา
ครับ ห้า ปริศนารุ่นหลังเนี่ย
รุ่นแรกเลยนะ
ตอนรุ่นหลังเนี่ยก็สวยมากแล้วแสดงว่าปริศนารุ่นแรกเนี่ย
สวยหมดทุกคน
สวยมาก่อนยังทำให้รุ่นหลังเนี่ยเขาคัดอย่างพิถีพิถัน
ต้องต้องต้อง เก่งต้องกล้าหาญต้องสมัยใหม่เป็นนักเรียนนอกอ่ะ
แล้วใครพระเอกครับตอนนั้น
โอ้โหพระเอกอย่าพูดเลยไม่รู้หายไปไหนละ
เหรอไปบ้านเก่าแล้วล่ะครับขนาดนั้น
ไม่ใช่เป็นหลานของท่านหญิงวรประมวลมากหลานชาย
อืมอืมอืม
ซึ่งเล่นเรื่องเดียวแล้วก็ไม่ไม่เล่นอีกเลยฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อ ก็ถือว่าพิเศษเหมือนกัน
ค่ะก็
นะครับสรุปก็คือว่าทำไมพ่อถึงยอมให้มาเป็นนางเอกเรื่องปริศนา
ก็เพราะว่าท่านหญิงอ่ะวรประมวลมากท่านอ่ะเป็นคนขอร้อง
ฮะ
บอกว่าอยากให้ลูกสาวมาเป็นปริศนาคนแรกของประเทศไทย
ครับ
และเอาบ้านอมราเนี่ยที่เป็นบ้านที่สวยที่คุณพ่ออยู่มาเป็นวังของท่านชายสมัยนั้นฮะ
อืม โอ้โห เรียกว่าทั้งบ้านทั้งอะไรทุกอย่างอยู่ในโลกของจินตนาการ
ท่านก็จะได้ดูได้เวลาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อจริงๆถ้าผมจะพูดแบบที่คนเขาบอกว่าชีวิตเหมือนกับซินเดอเรลล่าอะไรเงี้ยผิดหรือเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้
ค่ะ
สบายอยู่แล้ว
สบายอยู่แล้ว
สวยก็สวย
ค่ะ
พ่อก็รวย
ค่ะ
แม่ก็เป็นฝรั่ง
ค่ะ
แล้วชีวิตนี้จะเอาอะไรอีก
ก็ เอาความสบายเอาสุขภาพเอาเอาแฟนแฟนที่ดูหนังเขาก็ยังรักอมราอยู่แค่นี้ก็พอใจ
เอาความสบาย ครับ พอเป็นนางเอกเรื่องปริศนา
ค่ะ
สังคมก็รู้จัก
ค่ะ
เรียกว่าปริศนาเนี่ยสะกดจิตผู้ชม ทำให้คนรู้จักอัมรา
<laughs>
อัศวนนท์วันนั้นเลยหรือเปล่าฮะ
ก็สองสองครั้งด้วยกันคือครั้งแรกนี่ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็พยายามอ่านหนังสือว่าจะต้องเข้าถึงบทเพราะเราไม่เคยมีฐานในการแสดงมาก่อน
ครับครับยุคนั้นก็เครื่องอาร์คสามสิบห้า
โอ้ไม่ใช่ค่ะปริศนาในหนังสิบหก
ห้า อ๋อหนังสิบหก
แต่รักริษยานี่สามสิบห้ามิล
สามสิบห้า
เป็นของรัฐเวสเทิร์นยีต้องเข้าไปในแบบเป็นฉากเป็นอะไรฮะ
อืมอ่า เปสตันยีครับท่านผู้ชมครับ กำลังนั่งนึกอยู่ท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่คงจะจินตนาการไม่ออกก็ได้นะครับว่าหนังสามสิบห้าเป็นยังไงเครื่องอาร์คหนังสิบหกเป็นยังไงผมยังโชคดีที่ยังจำได้ครับคล้ายครับคลานะครับแต่ว่าชีวิตคุณอัมรา อัศวนนท์นอกจากปริศนาผู้น่ารักสาวสวยสดบริสุทธิ์นะครับลูกผู้ดีมีสกุล นะแล้วก็มาดังอีกในรักริษยา มันมีอะไรหลายอย่างที่น่าตื่นเต้นพักก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากัน
เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้าน คุณภาพสูงสุดในปัจจุบัน แข็งแรงทนทาน ปลอดสนิมนานปี ใช้ดี บำรุงรักษาง่าย
โควิดคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กลิ่นหอม รสชาติดี ได้รับการคิดค้นด้วยผลงานการวิจัยกระชายขาว และนำมาผสมกับกระชายดำ เห็ดหลินจือ และสมุนไพรนานาพันธุ์ โควิดคอฟฟี่ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง สนใจติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศ อยู่ห่าง ล้างมือ ใส่แมส
ไอยรา องค์กรแห่งการเรียนรู้ สร้างสังคมแห่งคุณค่า สร้างแบรนด์สีขาว We Care We Share We Grow.
วันนี้นะครับผมตั้งใจเลยจะสร้างโรงพยาบาลที่นอกจากรักษาคนได้แล้วจะต้องสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยคนไทยด้วยตัวเอง เลยสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่เป็น โรงพยาบาลเพื่อการรักษาและสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจรขึ้นที่พระจอมเกล้าลาดกระบังวันนี้ขอเชิญทุกท่านบริจาค
ครับ
ให้โรงพยาบาลเพื่อคนไทยไว้ดูแลท่านนะครับ
บริษัทรักษาความปลอดภัยเอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัด เปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวนมาก สนใจร่วมงานกับเรา โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า สาม สาม หนึ่ง บริษัทรักษาความปลอดภัยเอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัด
กระบี่ รีสอร์ท
ถามหามือทองต้องบ้านสวนนวดไทย เมืองทองธานี ถนนติวานนท์ ปากเกร็ด นนทบุรี ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า เพื่อนเรียนอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ตำนานแห่งการเรียนปริญญาตรีจากที่บ้านเพียง สอง ปีครึ่งถึง สาม ปี ด้วยประสบการณ์ ยี่สิบ ปี มีผลงานช่วยเพื่อนให้สำเร็จเป็นรัฐศาสตร์บัณฑิตกว่า สองพัน คนทั่วประเทศ พิเศษสำหรับข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ เพื่อนเรียนเปิดโอกาสให้สามารถเรียนได้ฟรี
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับดาราสาวดาวค้างฟ้าแน่นะครับเพราะถ้าไม่ค้างฟ้าจริงๆก็คงจะไม่มีโอกาสได้มาคุยในวันนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ
คุณอัมรา อัศวนนท์นะครับศิษย์เก่า
ค่ะ
มาแต่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คุณพ่อเป็นนายธนาคาร
หลวงประเจิดอักษรลักษณ์
อ่าแล้วก็
รุ่นรุ่นคุณพ่อคงมีเพื่อนไม่ไม่ไม่เหลือเท่าไหร่แล้ว
ครับ คุณแม่ก็เป็นชาวฝรั่งเศสจึงไม่แปลกว่าทำไมดูแล้วเป็นลูกครึ่ง
ค่ะ
วกกลับมา เป็นดาราแล้ว
ค่ะ
กำลังโด่งดังแล้วมีเหตุอันใดที่ทำให้ไปอยู่เมืองนอก
อ๋อ ตอนนั้นนะคะยังไม่ได้เล่นหนังนะคะ พอประกวดเสร็จก็ยังอยู่อยู่อยู่กรุงเทพอยู่
อ๋อ
และทีนี้ทางกองประกวดเขาติดต่อคุณพ่อมา
ครับ อืม
บอกว่านางสาวไทยเนี่ยเขาไปไม่ได้ เพราะ Miss Universe เขาเริ่มติดต่อกองประกวดที่ตอนนั้นอยู่ที่วชิราวุธนะคะกองประกวด
อ๋อครับครับ
เขาบอกว่าไปไม่ได้ เพราะว่าภาษาไม่ได้ แล้วก็ไม่มีเงิน
อ่า อ่า
เพราะว่าไปสมัยนั้นต้องใช้ทุนทรัพย์ตัวเองค่ะ
ครับ อืม
คุณพ่อก็เลยก็เลยถามว่าคุณพ่อจะมีสปอนเซอร์ให้ได้ไหม
อืม
ต้องไปถึงอเมริกาสมัยนั้นไม่ได้เดินทางด้วยเรือบินนะ
ที่พูดถึงจะไปเนี่ยคือไปประกวดนะ
ไปประกวดค่ะเขาเชิญมี
นะครับแต่ว่าไปอยู่จริงนี่มีไหม
ฮะไม่ไม่มีไม่มี
ไปอยู่ อ๋อไม่เคยไปอยู่ที่อเมริกาไปแค่ประกวด
ไม่เคยเลย ค่ะไปประกวด
แล้วก็อยู่ในเมืองไทยตลอด
ตลอดนะก็ก็ไปตอนเดินทางก็ไปไปทางเรือยี่สิบเอ็ดวัน
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
คุณพ่อพาไป
ลงเรือไปยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยนะ
อ่าไป President Line ยังจำได้
โอ้เพราะว่าตอนนี้บินยี่สิบสี่ชั่วโมง
<laughs> ใช่มันคนละยุค
เมื่อก่อนนี่ไปยี่สิบสี่วัน
ไม่แล้วคุณพ่อจะไปพักผ่อนด้วยก็เลยถือว่าเออไปทางเรือนี่มันได้พักผ่อนนะไปถึง
อ๋อ
แต่แทนที่จะพักผ่อนนี่แย่เลยไปโดนมรสุม
อ๋อ
พอข้ามข้ามจากญี่ปุ่นจะไปโฮโนลูลูนี่ไปเจอมรสุมโอ้โหไม่
โฮโนลูลูก็ที่ฮาวายตรงนั้นก็ฮะ
ฮาวายต้องต้องแวะฮาวายก่อนค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปถึงซานฟรานซิสโกค่ะแล้วไปจากกรุงเทพไปญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ฮะ
ตอนไปที่อเมริกานี่ก็มีโอกาสได้โฆษณาประเทศไทยด้วยเพราะว่าเวลา
ครับ อ่า
อยู่ในโรตารี่แล้วแหละนี่ฮะเขาบอกให้พูดถึงประเทศ
ครับอ่าโรตารี่อ๋อแล้วโฆษณายังไง
เขาเชิญเขาเชิญหมายความให้พูดถึงประเทศเรา
อ่าเอาแล้วพูดว่าไงตอนนั้น
เอาคุณพ่อไปด้วยคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนะไม่ได้ไปคนเดียวไปทั้งครอบครัว
อ๋อ ครับ ไม่แล้วที่ตอนโฆษณาตอนนั้นพูดว่าอย่างไร
อ๋อพูดเยอะมากพูดดีมากเพราะคุณพ่อเป็นคนเขียนให้
เหรอ อ๋อแล้วจำได้ไหมครับ
จำได้ตอนแรกเขามีคำถามบอกว่า
เอาสักหน่อยหนึ่งเอาสักหน่อยหนึ่ง อ่า
เอ่อเมืองไทยเนี่ยเป็น part of Indochina ใช่ไหม
Thailand is the part of Indochina อ่า
Indochina I say no we are independent
อ่าเราเป็นประเทศอิสระ
เป็นอ่า we have our king
เรามีพระเจ้าแผ่นดินของเรา
นะแต่สมัยนั้นนะเขายังไม่เรียกประเทศไทยเขาเรียกสยาม
ครับ ไซแอม
สยาม Are you part of Indochina?
อ๋อ
บอก oh no way we are independent we have our king we are ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร
อ่า อื ม We are proud we are Thai
ได้แต่ว่าแต่ก็พูดบอกว่าเรา
Siam อ่า
มีประชาชนเท่าไหร่แล้วก็คุณพ่อเขียนให้
อ่า
แล้วก็พูดภาษาอังกฤษไปตลอด
อ่า แล้วมันมีถ้อยคำประโยคไหนที่ตัดขั้วหัวใจฝรั่งทำให้เข้ารอบกับเขาถึงแม้จะในรอบสุดท้ายก็ตาม
I say that in Thailand
อืมในประเทศไทย
every uh, everybody is uh, uh, happy
ทุกคนมีความสุข
and have a nice smile <laughs> บอกไม่ยิ้มไทยไงฮะ
โอ้โหยิ้มสวยมากเลย อ่ายิ้มไทย
แค่นี้แหละค่ะแต่พูดเยอะนะแต่จะจำเป็นโอ้ยพูดเยอะ
แค่นั้นเอง
พูดถึงประเทศเรามีทำนาเป็น
อ่า
เกษตรกรเนี่ยก็จำไม่ได้
In Thailand we are farmer
มัน yes and we have a lot of you know uh, precious thing in our land
โอ้เรามีสิ่งพิเศษมากมายในแผ่นดินของเราประมาณนั้น
มีสิ่งที่มีค่าที่มีค่าอาจจะมีเหมืองมีอะไรแบบนี้ก็
มีค่า อืม mining company
พูดไป อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็
ฝรั่งก็เลยชอบ
ก็เขาก็พูดถึงเขาก็สนใจค่ะ
ฮะ
อาจจะชอบไม่ชอบเราไม่ได้ถามเขานะ
ตอนนั้นมีความสุขใช่ไหมครับ
ก็ภูมิใจ
อ่า
ที่ได้พูดและได้ตัวเล็กๆเนี่ยสามารถจะ พูดต่อหน้า
อ่าคนจำนวนมากทั้งโลกอ่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยพันพันคนค่ะ อายุสิบเจ็ดแล้วค่ะ
สิบเจ็ดแล้วสิบหกประกวด
อ่า สิบเจ็ดกว่าจะสิบแปดค่ะแต่ว่ายัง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 จวนจน
อืม แสดงว่าใน หอประวัติศาสตร์ของไทยเราเนี่ยพี่อมราก็อยู่ในนั้นเรียบร้อย
ก็ก็อยู่ในอยู่ในอยู่ใน
ถูกไหมครับ
อยู่ในอยู่ในในนางอะไรนะในประวัติของนางสาวไทย
ชีวิตจากวันนั้นมาถึงวันนี้แสดงภาพยนตร์
ค่ะ โอ้โหหลายร้อยเรื่อง
หลายร้อยเรื่อง
<laughs> เรื่องที่ดังๆก็มีรักริษยา
ห้า
ได้ตุ๊กตาทอง
ครับ
ก็เลยถาม ว่าเอ๊ะทำไมก็เล่นเล่นก็เป็นเด็กบ้าๆบอๆอะไรอิจฉาริษยาความรักก็ถามกรรมการเอ๊ะถามจริงๆอ่ะ
อ่า ครับ อืม
คุณให้ฉันตอนไหนอ่ะ
อ่า
เขาบอกให้ตอนคุณจะตาย
อ๋อ
ก็บอกมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่คล้ายๆว่าเรา ฆ่านางเอกก็แล้ว
อ่า
ใต้จิตสำนึกไม่มีใครรู้แต่เรารู้เราทำไม่ดี
อืม อ๋อตอนนั้นนางเอกจะเสียชีวิตด้วย
อ่านะคือคือนางคือเป็นนางรองเราเป็นนางเอกแต่ก็เป็นนางรองแต่เราอิจฉาเพราะเราว่ารักพระเอกซึ่งเป็นลูกเลี้ยงแต่พระเอกก็ไม่รักเรา
อ๋อครับ อืม อ่า อ๋อ ครับอ่ะตัดกลับมาที่พระเอก
ค่ะ
ที่รู้สึกว่า ประทับใจที่สุดเลยตอนนั้นใครฮะ
เล่นกับคุณอดุล
อดุลดุลยรัตน์
อดุลดุลยรัตน์
แล้วมิตรชัยบัญชาไม่ประทับใจเหรอ
ประทับใจแต่เขาเล่นได้ประมาณแบบบูบูไง
อ๋อบูบู
ว่าแบบบูแล้วก็แบบห้อยโหนอะไรต่ออะไรเงี้ยค่ะ
แล้วสมบัติเมธานีแล้วครับ
สมบัติเวทีดีก็ได้เล่นบ้างแต่มาทีหลังพี่ยำก็หยุดไปแล้วเพราะ
คันชิตขวัญประชา
ด้วยนิดหน่อย
นาถภูวนัย
ด้วย
ดอนแดนสวรรค์
ด้วยทุกคนนะเกือบทุกคนแล้วก็มี
ดอนแดนสวรรค์ผมเอง
<laughs> ดอนในสวรรค์นึกว่ามันมีพระเอกสมัยนั้นเออไม่ก็มีมีอะไรชนะสิวโบน
<laughs> ยังไม่เกิด ครับ อ่า
แล้วก็อะไรนะที่คอเอียงคอเอียงที่เห่าดงอ่ะเห่าดงดังๆจำชื่อไม่ได้ไปกันหมดแล้วพระเอกอ่ะ
ครับ ที่จริงแล้วพระเอกนี่เยอะมากฟังดูแล้วก็เพลิดเพลินมีความสุขนะครับ
อ่าแต่ ค่ะ
ผมเห็นพี่อมราเล่าเรื่องยุค แห่งความสุขใจที่เราได้แสดงภาพยนตร์มีพระเอกเพื่อนๆอะไรต่างทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รักษาชีวิตเนี่ยดีมากเลยนะครับชีวิตก็มีครอบครัวนะครับไม่ใช่ไม่มี
ค่ะ นึก
สามีที่เคารพชื่ออะไรครับ
พลตำรวจโทอังกูลบุรานนท์ค่ะ
ถึงว่านึกว่าอังกูลอาทรมาไทยในรุ่นน้องแล้ว
ค่ะ ไม่ใช่
พลตำรวจโทอังกูล
<laughs> ท่าน ท่านอยู่ตชดค่ะคะ
บุรา อ๋อค่รับแล้ว
ท่านเสียไปประมาณสิบสิบสี่ปีแล้วค่ะ
มีลูกด้วยกัน
สองคนค่ะ
คนหนึ่งชื่อ
ชื่ออภิชยาลูกชายค่ะ
อภิชยาครับ
คนอโนมาลูกสาวค่ะ
ครับแล้วหลานกี่คนครับ
หลานมีคนเดียวค่ะ
ชื่อ
ชื่อ นนท์
นนท์นะ
นนท์ค่ะแต่ว่าอยู่อยู่ตอนนี้อยู่แคนาดามาไม่ได้ติดโควิด
บอก ชีวิตของคนเรียกว่าสังคมระดับสูงแล้ว
ค่ะ
คนดัง นะครับมีชื่อเสียง
<laughs> ค่ะ
ทั้งมีชื่อมีเรียกว่าระดับสูงทั้งครอบครัวระดับสูงทั้งด้านอาชีพทั้งสังคมด้วย
ค่ะ
ดูแลวางตัวของความเป็นกุลสตรีที่น่ารักยังไง
ก็ พยายามเป็นแม่ที่ดีก็ได้รางวัลแม่ที่ดี
อืม
แล้วก็พยายามดูแลสามี
ครับ
จนกระทั่งนาทีสุดท้ายที่ท่านจะจากไปจากมะเร็งตับก็ไม่ได้ทอดทิ้งท่านเลย
อืม อืม ครับ
แล้วก็ทุกวันนี้ก็มีความสุข
อ่า
ถึงแม้เราจะอายุเยอะแต่เราก็คิดว่าเอ้ยเราอยู่ได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ยังขับรถเองได้ยังออกกำลังกายยังอยากสวยแล้วก็มาหาหมอประดิษฐ์เนี่ย
ครับ อืม อืม ที่ว่าอายุเยอะเนี่ยนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เปลี่ยนสิบสี่ปีนี้แล้วค่ะ
แปดสิบสี่
ค่ะ
หน้าตึง
อ้าวก็ต้อง
หน้าใส
ก็ต้องใช้มือมีดหมอ
หมอประดิษฐ์เอ็ม ดี คลินิกทำอะไรถึงทำให้พี่เนี่ยมีความมั่นใจถึงขนาดนี้
ก็ช่วยทุกอย่าง
ช่วยทุกอย่างเลย
ค่ะค่ะ
เรียกว่าสวยด้วยมือหมอก็ช่วย
ให้ให้ให้อะไรนะให้วิตามิน
อ่าครับ
นะเพราะว่าเราจะได้ผิวไม่ไม่ดำไม่ไม่มีไอ้คนอะไรนะดอทคนแก่ฝรั่งเขาเรียก
ครับ อ่าริงเกิล
แล้วก็ ฮะ
อ่า
แล้วก็ถ้าเผื่อจำเป็นก็จะให้เฉือนออก
อ๋อ
ไอ้ที่ย้อยย้อยย้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือ
ก็กำลังตัดสินใจว่าจะทำก่อนวันเกิดค่ะแล้วให้หมอประดิษฐ์เนี่ยทำให้
กำลังตัดสินใจ ครับ เอาละทีนี้เห็นทราบว่าคณะแพทย์
ค่ะ
หลายๆท่านนะครับ
ค่ะ
ได้ออกแบบวิธีทำให้คนรักสวยรักงามที่ดูไม่อยากแก่หรือที่เขาเรียกว่าชะลอวัย anti aging เนี่ย
ค่ะ
ด้วย อะไรครับแบบว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันตื่นเช้าสายบ่ายเย็นไม่เป็นอันตราย
อ๋อ ก็ด้วยนี่ไงล่ะเออโควิด
โควิด
กาแฟโควิด
โควิด coffee
ค่ะ
ที่ดื่มทุกวัน
ดื่มทุกวันเลยอร่อยมากด้วย
แล้วปก ปกติแล้วการดื่มกาแฟวันละสามมื้อกาแฟทั่วไปเนี่ยมันปวดหัว
ไม่ไม่ดื่มเช้าค่ะ
อ๋อ
ดื่มเช้าถ้วยหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นก็เอาโกโก้เพราะจะได้ก็จะได้ไม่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 
เกี่ยวกับเรื่องความจำ
แบบความความจำด้วยเพราะว่า
อ่ะถ้าอย่างนั้น how much you love COVID coffee รัก COVID coffee เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
I love it very much
อืม
because it gives me energy
อ่า
เอาได้กลายเป็นพูดฝรั่ง
โอ้รักโควิด coffee มากเพราะว่ามันให้พลังงาน
เราไม่ได้โฆษณา อ่ามันให้มานานแล้วก็
ครับ
ในโควิดเนี่ย
ครับ
มันก็มีสมุนไพรหลายๆอย่าง
ฮ่า ครับ
ที่ทำให้เรามีพลัง
ครับ
และมีกระฉับกระเฉง
เดี๋ยวนะพี่อัมรามีชื่อเสียงมีเครดิตทุกอย่างทางสังคม
<laughs> อ่า
อันนี้พี่อัมราพูดจากใจหรือว่าพูดเพราะว่า
เพราะว่า
อยากจะมาหุ้นด้วยอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
มันไม่ได้หุ้นไม่ได้หุ้นไม่ได้เกี่ยวเพราะว่า
อ๋อไม่เกี่ยว พูดจากใจ
พูดจากเฉพาะทานอะ
อ่า
ทานแล้วก็เห็นบอกว่าเป็นเป็น research ของหมอไทย
อ่าเป็นงานวิจัยของ
หลายๆหมอที่เรียกว่าทำให้มีสมุนไพรก็มีอะไรกระชายขาวใช่ไหม
อ่า อ่า อ่าใช่ครับ
แล้วก็มีหลายๆอย่างที่สามารถให้เรานี่มีภูมิต้านทานไม่ว่าอะไรมาเนี่ยปัดเป่าไปได้หมด
ครับ อ่า อ่า เอาเป็นว่าท่านผู้ชมที่เขาเชื่อพี่อมาราอยู่แล้วแล้วเขาจะ ดูแลสุขภาพให้ดีแล้วมีผลในเรื่องของการชะลอวัยคือว่าดื่มดื่มแล้วไม่แก่ด้วยเนี่ยสองอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะ อันนี้อันนี้จะ อันนี้อันนี้อันนี้จะทำให้ผิวดีด้วยเท่าที่กินเองนะ
อ๋อผิวดี
มันไม่รู้จะดีสำหรับคนอื่นสำหรับตัวเองนี่กล้าพูดเพราะว่าทานเองอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
เห็นไหมคะเนี่ย
อืมอืมอืมไม่มีรอยเหี่ยวย่นเลย
มีมี แต่เก็บไว้ข้างใต้คอนี่เยอะ
อ๋อเก็บไว้ใต้คอ
เดี๋ยวให้คุณหมอจัดการให้
อ๋อ
อ่าแต่ว่าพูดถึงว่าทำให้เราสดชื่น
ครับ
แล้วก็กระปรี้กระเปร่าฮะ
อ่า ห้า
แต่ว่าอย่าลืมนะคะนอกจากจะทานกาแฟนี่แล้วนะ
ครับ
ก็ต้องออกกำลังกาย
ห้า
แล้วก็ต้องจิตใจสดใส อย่าไปคิดเรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็อย่าไปลื้อฟื้นมานะฮะแล้วก็ข้อสำคัญที่สุดเนี่ย
ห้า อ่า อ่า อ่า
เราก็ต้องเอ่อมีเมตตาจิตรู้สึกว่ากาแฟนี่ถ้าเราขายได้แล้วเราทำทำบุญที่
ห้า สมทบทุนในเรื่องของการกุศลสร้างโรงพยาบาล
อ๋อ
แล้วก็ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี
อ๋อค่ะ
นะครับเราก็บริจาค
ก็ดีมากเลยค่ะ
นะครับ บริจาคไป ทางวัดพระบาทน้ำพุด้วยแล้วก็ร่วมสมทบทุนสร้าง โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
โอ้สาธุเลย
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นใครๆที่อยากทำบุญก็ได้ถือโอกาสดื่มกาแฟโควิด
ครับ ครับ
กับโกโก้
ครับ
ทำให้สวยงามสดชื่นมีพลัง
ครับ นาทีสุดท้ายครับอยากจะขอบคุณอะไรใครเชิญเลยครับ
<laughs> ก็ขอบคุณขอบคุณคุณ
<laughs> ขอบคุณคุณ
ที่ได้ชวน
อ่า
มาออกรายการและทำให้สดชื่น
สนุกสนานนะครับ อืม
แล้วก็ แฟนๆที่เจอที่ไหนนะคะถ้าอยากจะมาถ่ายรูปแต่ตอนนี้มีโควิดนะต้องระวังนะ <laughs> ถ้าต่อไปข้างหน้าหลายๆคนบางทีก็บอกอุ้ยขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมก็เต็มใจนะคะไม่ต้องเกรงใจถ้าเจอที่ไหนก็เชิญเลยด้วยความเต็มใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากถ้าคนจำมามาลาได้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือนางเอกปริศนา แต่เป็นปริศนาแห่งความงามปริศนาแห่งความดี นะครับ แล้วก็ รักริษยายังมีภาพยนตร์อีกสี่ร้อยกว่าเรื่องแต่ย่อมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ได้ยินกันแค่นี้ก็ขอบพระคุณมากๆแล้วขอบพระคุณนะครับพี่อมราสวัสดีครับลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คลองไทย เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน The Thai Canal for Sustainable Development Possibility Mission คุณพ่อห่วงไหม
ได้ลอง หวงพอสมควร
หัวโบราณไหม
โบราณ
ย้ำนักย้ำหนาเลยมีลูกสาวเนี่ยบอกว่าลูกอย่าทำอะไร
ย้ำนักย้ำหนา อ่าบอกว่า เอ่ออะไรไม่อยากให้ตอนที่ไปเริ่มที่จะไปประกวดมิส ยูนิเวิร์สกลับมาปุ๊บอย่างเงี้ยพอคนมาให้เล่นหนังเนี่ยท่านก็
อ่า
against เลย
เหรอต่อต้านเลยนะ
ต่อต้านบอกว่าอืม
ไม่ได้เลย อย่านะลูก
จะไป อ่าไปทำไมเราไม่ได้จนนะ
อ่า
บอกแหมก็อยากเล่นเนาะเพราะว่าเราอยากไม่รู้ว่ามันดวงจะเป็นดาราหรืออะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้ว
อ่า อ่า
ผู้ใหญ่ก็เจ้าของอ่าปริศนานวนวนิวายเรื่องปริศนานะคะเขาก็มาบอกว่า
ครับ อ่า
คนที่จะเป็นปริศนาคนแรกเนี่ยก็ต้องให้อัมรานี่แสดง
อืม อ๋อ
เพราะว่าถ้าเป็นสาวที่กลับมาจากต่างประเทศในนวนิยายนะ
ห้า
ต้องเก่งต้องใส่กางเกงขาสั้นต้องขาสวยต้องอะไรท่านก็เลยเน้นบอกว่าถ้าเผื่อไม่ให้อัมราแสดงก็จะไม่ให้ทำเป็นหนังออกมา
ครับ ห้า ปริศนารุ่นหลังเนี่ย
รุ่นแรกเลยนะ
ตอนรุ่นหลังเนี่ยก็สวยมากแล้วแสดงว่าปริศนารุ่นแรกเนี่ยสวยมาก่อนยังทำให้รุ่นหลังเนี่ยเขาคัดอย่างพิถีพิถัน
สวยหมดทุกคน
เหมือนคนเคยคุ้น เหมือนคนที่เคยบอกรัก อดีตมันทักทุกค่ำคืนให้ล่องลอย พบชาติบุพเพ พาคนที่ฉันเฝ้าคอย มีคนเป็นร้อย แต่เราก็ยัง